แถลงการณ์ ศอฟ สวัสดีสื่อมวลชนที่รักทุกท่านและประชาชนที่กำลังรับชมอยู่ทางบ้าน กับผมนินจาโดนัท โฆษกศูนย์อำนวยการแฟนคลับ BGFC วันนี้ขอแถลงการณ์นะครับว่าทางศอฟนำโดยนายกระจอกประธานแฟนคลับ BGFC มีความเป็นห่วงเป็นใย บนอันดับตารางพรีเมียร์ลีกของทีมบางกอกกล๊าส เอฟ ซี ซึ่งในปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ไม่ดีเท่าที่ควร และเนื่องจากในวันเสาร์ที่ สิบสอง มิถุนายน เวลา สิบแปด นาฬิกา บางกอกกล๊าส เอฟ ซี ของเราจะเปิดบ้านที่ลีโอสเตเดียมคลองสาม พบกับ ที ที เอ็ม พิจิตร นายกระจอกประธานแฟนคลับ BGFC จึงอยากให้แฟนคลับ BGFC ทุกท่าน เดินทางมาช่วยกันเชียร์นักเตะของเราเพื่อเป็นการกระชับพื้นที่ และขอพื้นที่คืน ในอันดับหัวตาราง และในการเชียร์ในวันนั้น เราจะทำการเชียร์อย่างเต็มรูปแบบ โดยปราศจากการใช้อาวุธและกำลังของรปภ.เราจะใช้กลอง ธงและเสียงเชียร์ ในการให้กำลังใจนักเตะ และทางศอฟ ขอทำการเคอร์ฟิว หลังเวลา สิบแปด นาฬิกา มิให้ผู้ใดที่เป็นแฟนคลับ BGFC นอนดูทีวีอยู่ที่บ้าน ให้มาพร้อมกันที่สนามลีโอสเตเดียมรังสิตคลองสามเพื่อเป็นการให้กำลังใจนักเตะ เพื่อส่งผลให้สามารถกระชับพื้นที่ ขอพื้นที่คืนในอันดับหัวตาราง สวัสดีครับ